เออ เอ้ยกูอยู่ที่เดิมอยู่นะ เออมึงยิงไปกี่ลูก เออแล้วมึงหักตังค์เข้าไปนะ แล้วก็ดูหน้ามันไว้หน่อยนะ เอออัยการของ ห้องหกบล็อกรอนะอ่า เดี๋ยวกูบอกว่าถ้ากูเข้าไปอยู่ข้างในน่ะ เออข้างในรอจออุดรไม่ใช่รอจอสกลนะอ่า ขีปนาวุธขึ้นเลยนะแค่นั้นแหละ เคยเห็นหรือยังลูกเออเพื่อนพ่อศักดิ์เออ เราถามเพื่อนก่อนเพื่อน คนที่เป็นปกเมียมึงแก่หรือยังอ่ะ ได้ลูกแล้วใช่ไหมอ่าล่ะ อ่าล่ะ เมียมึงนอนหรือยัง อ่าแล้วพอดีกูนอนทำสมาธิไว้น่ะ ก่อน แล้วบ้านลูกที่ไหนเก็บไว้ที่ไหนไม่รู้ อ่าล่ะ แค่นั้นแหละ หักตังค์เอาไปเลยหักตังค์ไปเลย คนไหนชื่อ ชื่ออะไรนะแกชื่ออะไรนะ ชื่อโจ้ เจริญเพลงเหรอ มีอะไรล่ะ พอดีโจ้เจริญเพลงมีอะไรนะเลขากูอยู่ไหนวะ ไม่เลียหำนะเว้ย โอ้ขันอาสาจะทำให้โมโหแล้วอ๋อ ไปไต้หวันน่ะ ไม่ใช่ไป เอาเมียแจ็คเมียแจวคนอื่นเข้ามาเหรอ ฮะ เห็นก้านทูบแล้วสงน่าสงสารเนาะ เนาะ น่าสงสารเนาะ โอ้น่าสงสารบอกมันมีบุญธรรมหน่อยนะ ระวังไว้หน่อยนะบุญมีบุญธรรมนะ เคยเห็นเพื่อนอ่าเคยเห็นเคยเห็นเพื่อนผมหรือไม่อ่าหรือเปล่า มีบุญธรรมอยู่ที่ซาอุดิอาระเบียนะ แล้วก็ไอ้นี่นี่ เดี๋ยวขออนุญาตจุดธูปไว้อะไรไปก่อนนะ เพลงชนะอะไรนะ คนที่ว่าอยู่อยู่ไหนนะ อยู่กุมภาวาแล้วก็คิด คิดกำแพงเพชร เดียวๆไหม เดียวๆไหม กูจ้างไว้เยอะอยู่นะ แต่กูไม่ได้ลงมือเองนะน่ะ ครั้งสุดท้ายหลุดปากออกมาว่า ถ้าห้ามไม่ฟัง เดี๋ยวก่อนถ้าห้ามไม่ฟัง เอาเข้าไปที่ค่ายทหารค่ายประจักษ์ ถ้าบอกไม่ฟังเอาไปยิงทิ้งเลย แค่นี้จบ เหตุเกิดอยู่ที่อุดรธานีก่อนที่จะมี รัฐประหารครั้งสุดท้ายครั้งใหญ่นะ ประพจน์ประพัฒน์ช่างดีนะ อย่าพูดมากนะกูจะส่งซาอุดิอาระเบียนั่นน่ะ นะ กูไม่ได้พูดมากนะ